ดีค่ะ ถึงเวลาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคยนะคะ <coughs> 今日你煮餸俾大家睇，燜鴨、炒鴨，呢個燒鴨啊，燒鴨食剩嘅，食剩要嚟炒餸炒餸。อันนี้เป็นเป็ดย่างนะคะ เป็นเป็ดย่างกินเหลือก็เลยเอามาทำกับข้าว กินไม่หมดจะซื้อมาตัวหนึ่งกินไม่หมดแล้วเหลือตั้งครึ่งหนึ่งนะคะ ทีนี้จะมาทำกับข้าวจ้า มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมโทน กระเทียมโทนนะคะ เอาทั้งหัวเลยนะคะ แล้วก็มีขิงซอยไม่ใช่ขิงซอยขิงแว่น หั่นเป็นแว่นๆนะคะ เล็กๆ แล้วก็มีหอมแดง หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ呢度有蒜頭啦，有乾蔥啦，大粒啲啊，仲有薑片 แล้วก็จะมีพริกหวานนะคะ สีเขียวกับสีเหลือง แล้วก็จะมีต้นหอมด้วย呢度有燈籠椒啦、青色同埋黃色，仲有啲蔥。โอเคเลยเจ๊งนะ เรามาทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาใส่น้ำมันก่อน ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันพอประมาณ <coughs> น้ำมันพอประมาณนะคะ โอเคนะคะ 放啲油，放啲材料落去薑，ก็薑、乾蔥同埋蒜頭、กระเทียม หอมกระเทียม ขิงหอมกระเทียมใส่ลงไป ผัดนะคะ เราจะผัดให้จนกว่ามันจะเหลืองนะคะ 爆咗佢金黃啊！爆咗佢金黃香啲啊！เราจะผัดจนกว่ามันจะเหลืองนะคะ ใช้เวลาผัดประมาณสัก 3-4 นาทีประมาณนี้นะคะ โอเค พอเราผัดเหลืองแล้วใช่ไหม ผัดเหลืองแล้วใส่เป็ดลงไป ผัดเลยนะคะ สูตรนี้เราจะใส่ผักกาดดองเข้าไปด้วยนะคะ ผักกาดดองจีน ผักกาดดองกระป๋องนะคะ เราจะใส่ลงไปเลยจ้า呢個係鹹酸菜啊，我就會放落去嘅。ผัดให้ร้อนก่อนนะคะ ใส่พริกไทยลงไปหน่อย พริกไทยพอประมาณ 胡椒粉 ซื้อเป็ดมาแล้วก็แถมซีอิ๊วมาด้วย เดี๋ยวจะใส่ซีอิ๊วลงไป 買啲燒鴨咧，佢會俾啲豉油你，我就會放埋落去啊。ทีนี้เราก็จะใส่ผักกาดดองลงไปนะคะ 放啲鹹酸菜落去。ใส่ผักกาดดองเข้าไปผัดนะคะ ผักกาดดอง จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วที่เขาแถมมานะคะ ใส่ลงไปจ้า 放啲豉油落去。咁啊，試一試味，睇夠唔夠。เรามาชิมดูก่อนนะคะ เราใส่ซีอิ๊วเข้าไปแล้ว ชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ พอดีพอดีแล้ว ไม่ต้องใส่อะไร 啲味道啱啱好，唔需要放其他嘢啦，放啲菜落去啦，就咁多。ใส่ผักเข้าไปแล้วก็ผัดนะคะ อร่อยมากเลยจ้าสูตรนี้นะคะ ซื้อเป็ดมาตัวหนึ่งกินไม่หมด รสชาติอร่อยแล้วจ้ะ อร่อยมาก 好好味啊，好好食啊，大家。เปิดไฟแรงเร่งไฟแรงซะหน่อยนะคะ ผักจะได้สุกจ้า อร่อยมาก สูตรง่ายๆนะคะ โอเค 差唔多啦。
ผัดให้ร้อนหน่อย ผัดให้พริกมันสุกก่อนนะคะ รสชาติพอดีพอดีเลยนะคะ น้ำตาลก็ไม่ต้องใส่ เพราะว่าซีอิ๊วมีรสชาติเค็มแล้วก็หวานแล้วนะคะ ซีอิ๊วนะคะ ซีอิ๊วเนี่ยรสชาติจะออกหวานๆ 嗰啲豉油咧，有啲鹹味，有啲甜味㗎啦，唔需要加其他嘢，即係加放嗰啲胡椒粉就得㗎啦。 โอเค ใส่จานได้เลยจ้า เรียบร้อย 上碟上碟。 วันนี้เมนูเป็ดนะคะ วันนี้นะคะ กินเป็ดจ้า วันนี้กินเป็ดจ้า โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า วันนี้ผัดเป็ดผักกาดดองจ้า นำเสนอนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม สำหรับการสนับสนุนนะคะ 多謝大家收睇，大家一齊食飯啦，มาทานข้าวด้วยกันนะคะ สูตรง่ายๆ นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆ นะคะ ใครๆ ก็ทำได้จ้า ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณมากๆ นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ